ว่างอยู่หั่นโอ้โห
เอาข่อย
ลิงก็บ่กินล่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
มันได้เตะที่สตินยากไปนี่ไหม
น้ำ
ไอ้กินข้าวน่ะ
บอกกินข้าวโพด
เป็นเลย
กินข้าวโพดบ่กินข้าว
เด็กเด็กหน่อยชนเผ่าได้นี่
ตาละกลาง
เมืองดังพุ่น
ข้าวกลื้อ
เอาขโมเอาติ๊บมันสะดุดไอ้ยงมาน่ะ
ข่อยบ่มีเฮือน อันเจ้าอยู่เด็กกับเฮือนข่อย
นั่นคือ
เอาเห็นไหม
อะลูก
ลูกเสือแป๊บ
เอาแงบ
เอางัด
แป๊บลองแงบ
เดี๋ยวนัวเกลือ
ตีนท่านน่ะ
กินข้าวปลาพี่น้อง
เออเกลือ
โดยอีมาไปนอนน้ำแม่
กินข้าวปลามาเนี่ยนะ
ตีนเอออันเกลือก็ทำดีหน่อยห้อง
จ้ะ เด็กไปเยอะ
แง่เกลือ
แป๊บลงเลย
ปลามันตด
นี่น้ำมันนี่
ดู
น่องเสียอืม
นอ
งั้นมันเป็นคนละเบื้องนอกับเกลือ
มันแกงน้องงัว
นอกคบมาเลยเนี่ยอายุนอกสำเหนือนะ
หวาน
ถ้าบัวคม
เมื่อเบาหลิงกินด้วยสลีนี่
เกลือเห็ดแล้ว
ไปเออว่าโอ๊ตเออ
เข้มแทบเลย
มันเป็นเกลือเอา
เค็มแท้
เออเออว่าข้าวโพดของเราเลยใส่นี่
แม่งก็ภาษาไทย
นี่นี่แม่ แม่ แม่เล็กหน่อยนี่
ข้าวโพด
แม่ไอ้ยังก็อาแปรดมาดิ
อาแป๊บน้องแงบ
นานนะวะบอกเนื้อที่บ้ามา
นี่พระเท่าพระเท่าเอาเป็ด
ลิงจะใจกลาง
อีกสองปีลูกห้าคนคือมี
อ่า
ถ้าว่าแก้วมึงไม่ต้องไป
อืมอื
เต็ม
ม
พอแล้วพอ
อืมอืมอืม
ล่มวักบุดป่ะเนี่ย
พลังอะไรบะเมื่อก่อนมึงใช้พลังเนี่ย
ตักขนาด
งาม
อืม
ใจช่วงบูบูอยู่
ก็มึงใช้พลังลมกูใช้พลังน้ำว่าอะไรบุกิน
อืม
เอออย่าไปจอดบันโฮมอยู่อีกนี่สีแดงนี่เป็นไง
ปีหน้านี่ปลุกเที่ยงวันนี้แม่
แล้วขึ้น
โอ้เป็นมนต์เขาเองเลยขาย
อืม
เนี่ย
ขายพอแห้งละ
ไม่ขายเหรอ
ปลุกเที่ยงนี่ตัดใหม่อะปลุกปลุกสูงๆคืออัน
อืม
คนอยู่ใส่กล่องก็เห็ด
ปล่อยไปอีแถวท่าว่างก่อน
แล้วก็สูบยาอันนั้นกอบไก่
เออ
ถ้าว่างบ่เอิ้นสิวะ
อยู่กับลูกไอ้สามบาทนั้นเคยว่างแล้วน้ำมัวกันแล้วน้ำมัวตายฮอนบ่ฮอนนี่
อืม โน่สั่งเล่นนำ
บ่
เมื่อระบาดเนาะ
บ่
บ่หา
ส่งผมเมียนะว่ามีรถเห็นปะมีรถอันไผ่จะได้นะ
โอ้ดักมากินแม่น่ะ
อ๋อเอาเออมาแตงให้เอ้ยนิดเนาะ
ใจ
ไอ้ยงเอามาด้วยมาแตงหมดเท่าละ
สวนมันต้น
บ่มื้อแรกเอาไปกินอะไร
มันลกมัน
เอาลูก ตั้งเจอไปเอาของสว่างทางนี้
นี่คือสวนมันต้นของค่อยเอง
บอกขึ้นแล้วมันใจเฮาอ่ะ
อืม
และนี่คือ
เหลือกินแล้ว
เอามาละเอามาละเอามากินนะ
และนี่คือ
สภาพกูตอนเด็ก
เออชากูตอนนี้
เออ ถูกต้องเลย
เอามาแม่ดิง
เอาเปล่าหนึ่ง
แกงกันนะ
เออสภาพกูตอน
เอาไงเพาะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวปลามื้อนี้
ออกไงอีกล่ะ
จากอ้อซ้าย
เอาเหือวะ
ออกอยู่ทางในอุ่น
นี่คือพ่อเท่า
นอนยังเนี่ย
อันนี้เอาเหือวะเออ
แค่พอออกอยู่ในอยู่นะ
เออจะไปของหมอเลย
งอคมป่ะ
เอาเอาอีกวะเห็นปะ
เขาจะออกอย่างนี้ฮะ
งานมันยังหวานอยู่
เนี่ย
ออกงอนนั่นนี่เขี้ยวจะออกแล้วริมนั่น
ให้อันนี้จะออกแล้วก็เนี่ยนะนะ
เตะออกเตะออก
ว้ายเออออกไปร้องเพลง
มันก็จมบ่สุกเนี่ย
แนวนี้บ่นอนนึ่งเอานะ
มันซีมนะ
บ่มีรสชาติเลยนอนเนี่ยยงแกงให้บ่มีเลย
ยำ ยำยังขวา
ไอ้ แล้วกาเข้าห้องเอยบอกหึแล้วกาเข้าห้องเอยบอก
กินแม่ยงจีนเอา
กะ
บ่ได้ไหวอ่ะ
เออบอกกะ เออ แล้วเข้าไปแม่อย่าพูดนะยามนอนครับโสดนอนหึ
อืม
ยามนอนครับโสดนอน เอยเอยครับ เอยเอยบอกอยากครับยามนอนครับโสดนอนแล้วเอาเอา
ยาวไปไกลแท้ไกลวันศุกร์เนาะ
สุแล้วไหน
สองนาทีจึงในฮอด
มาซัมเมอร์อยู่เที่ยงอีกเนาะ
จากนาทีลูก
สองนาที
ตาไก่ใช้ไก่ผสมนาที
ผมแมนสาม
มันเจ้าหาบุญยงนะเจ้า
อ่าสามนาทีบัดนี้
ร้อยนาที
อืม
ไปเพิ่
ไปเลขสำคัญ
ม
ใจใจ
อืม
เจ้ากินอะไรใจ
แกงหม้อยางบนน้อย
ยัง
อืมอันนั้นหม้อเด้อ
น้ำนะน้ำเขาได้
อืมเออแล้วนี่น้ำ
เฮ้ย นี่เร็วๆดีอ่ะ
กินบักซาเลยอีกกินดำมาเนี่ย
อืม
โพด
แต่อุ่นดูอายง
ข้าวโพด
บุญบ่ต้องว่าใส่ลีข้าวเบิดข้าวโพดสวัสดีค่ะ
เอ้าแต่อายจะปากเข้าเพิ่น
พูดภาษาไทยดิ ว่าข้าวโพดนะ
อืม
ข้าวโพด
ต้องกันยาวก็มาแล้วมาบ่นุ่งลืมนุ่งเลยมัน
ไอ้บุนุง
ลืมเลยปลาหาดมันคือเก่า
ประมาณแล้วล่ะ
โอ้เอามาขึ้นอ้อเลยว่า
พาเต็ม
ขายไปละยาย
ขาดอยู่รถจักรนั่นดิ
ปั๊มต้น
อืมลืม
ทุมาเลยยง
ก็มาทางนี้
ตอนผมสั้นไปดูตอนผมยาวกัน
โอ้ยมันโนพา
มาหน้า
อาจ
ไปทางใดหรือ
อาบัตหั่นดิ
ารย์
ว่าพาโค้งเอาเทป่ะ
นี่
ไปดูตอน
ข่อยยังมาทางนั้น
อืม
ข่อยว่าทางบ่ตายเลยข่อยบ่เห็นทางสับเอ้าข่อยที่เขาทางเก่าเขาคือปิดหัว
อาจารย์
เอาไอ้ชอบแบบนี้
มันแกล้งบุสั่งเพื่อกบุเซอร์
อืม
เก่งกระล่ำอ่ะ
บา
แกงปลา
เหลือ หมดลาหมดละไปดูตอนผมยาวไปมาดูไปดูไปดูใต้คอมเมนต์ด้วย
เครื่องงานดอง
แต่ผมไม่เลยไปดีกว่า
อืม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 เอาลูก
นอน ไม่กินข้าวกันไหม
เอาลูกนะ
เออเออลง
กินข้าวพอแล้วก็คนน้ำมันก็
นอนนี่เลยบ่
เอาไว้
เมื่อหรือเมื่อ
เนาะมันเหนือ
คนกับมันขึ้นรถกับเมื่อ
สิเมื่อเลย มาอยู่กับผีบ่อยู่
เออ
มีไผสัก
ไปดอกมาดูนะพี่นะพี่มาหานี่ได้
อืม
บอกก้นแม่ลวงจะเอาหมดก็เงินหับแม่ขันหาบ่อยู่เอาจะเอาหมดแล้วก็แล้วเดี๋ยวฉันจะได้เงินของเศร้า
ไม่เหรอ
อืมหนุ่มหับมันจะมาก้นเอาเงินเนาะเนาะอืม
ยำเด็กเทียมที่มันบิดโมงไป
ไม่
อืม
อืม
เปิดอะ
ฮอดโมงอะ
ลุงยง
ไม่เปิด ไม่เปิด
หลานเท่ายูลูกเท่ายูหั่นน่ะบ่
ลูกลูกเท่าหนูน่ะบ่
บุ
มันยังบ่บ่เท่าอยู่มันแห้งแล้วแหละแล้วมันอยู่
หูก็หู
แต่บ่ไม่
เอาเลย
มันยังมักเอานั่นอยู่
น่าจะเด้อ
แม่สิสิไปมีแม่เท่ายูตายแล้วเดี๋ยวนี้แม่พ่อหงมันตายแล้วแม่ซะ
แม่อีพ่อตายละ
แม่พ่อหงกันตายแล้ว
นานว่างจนด้วยพระดา
ลูกกับแม่อีหมา
แม่แม่ก็ตายแล้ว
ยังบอกรู้สึกเกิดแม่มาไหม
อ่ะแม่กับอีมาเกิดแม่ของแม่อีมาตาย
แม่กินไหมล่ะ
หกลบสี่เหลือเท่าไหร่
ไทยทางเจ้าเขากินอันนี้ตัว
หึ
ทางเจ้าเขากินอันนี้ตัว กินพวกยอบุญยอไว้ไปซะนะเก็บผักเก็บหญ้าไปสิกิน
แม่ หกลบสี่เหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวตก
มันมีตลาดด้วยสิ
หกลบสี่เหลือเท่าไหร่
มันบ่มีเขี้ยวมันกัดบ่ได้มันบ่มีเขี้ยวนะ
หกลบสี่เหลือเท่าไหร่
หกสี่สอง
แถวนาก็บ่มีโอ
ยิงดู
้
ยิงดู ยิงเขี้ยวดู ยิงเขี้ยวไว้
หกลบสี่เหลือเท่าไหร่ผู้เฒ่า
เหลือสองเหลือหนึ่ง
สองสาม
เขียนชื่อตัวเองยังบ่เป็นโอ้ย
ว่าโง่เนี่ยมันบ่มีเออ มันมันเป็นงงง
ปหนึ่งขี่กระตือก
นี่แล้วแล้วสิข้าไปตอนนอนห้องเอ้ยนะ
เขียนชื่อตัว
บ้า
โอ้โหมาอีกแล้ว
ว่าเป็นนั้นเลย
เออ
ไปอีกแล้
เอาบุกเลย
ว
มาแท้
แม่
โอ้ย ตายแม่ง
มันก็แล้วแหละ
โอ้ยจะบอกใส่พลังลมแม่งใส่พลังจิมุน
เปลี่ยนบรรยากาศตลอด
กูเตะเลย
ๆห้องมันงาม
สุดโดยสบาย
ลิงห้าบวกห้าเหลือเท่าเลย
เหลือปลาส้มมันมากินน่ะ
ถ้า
หืม
อืม
บอกว่ามันก็เป็นสี
ปลาเค็มนะ
จากแล้ว
ห้าบวกห้าก็เป็นศูนย์
เอาขวดใส่ไข่กินนะแซ่บเลย
มื้ออื่นที่มากินก่อน
เดี๋ยวนั้นสิคาบมันยำนั่นครูคือคาบสดนะคาบอ่ะ
ถูไปเมื่อบ่มาอื่น
เออ
เมื่อ
แป๊ก
มากันเช้า
แป๊ก
มันยำ
บอก
มาหากับเมื่อ
คือคาบ
มันแรงมา
อ๋อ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 
บัก
บุคาบมันครูกับมันได้
มันแรง
มองเคือ
ครับมาเช่เออปะมันครูชิตีเหอะมาเออชิตีกูยังชิตีเบิกในครู
อืม
แล้วมูเหมือนกันแล้วบอกกับครูน้องหล่ะ
บัว
ปหนึ่งขี่กระตือกเขียนชื่อตัวเองบ่เป็น
เกิดเป็นก็ขาวอาทิตย์น่ะ
อืม
เป็น
พี่น้องแต่พี่เขียนบ่เป็น
เป็น
อะแป๊ดบ่นี่นะ
น้องเน็ตอันนี้
อืม
อันนี้น้องเน็ตอันนี้น้องตัด
อืมมีบ้าป่ะไอ้ใจ
สนอยบ้าบุ
เจ้าเอาผัวจากปีห้าปี
กำลังแล้วกำลังแล้วกำลัง
ป้า
เดี๋ยวน้ำแม่ได้เจาะอีกกันเลย
อีกแล้ว
เนี่ยเจาะข้างหลังลง
มันกำลังมาแล้ว
หมด
โอ้ยกินจะกินหรือบุกิน
อืม
อืม
มันกำลังมา มันกำลังมา
กินได้ไอ้ยุงเอ้ย
กินอิ่มลูก
จึงมีแห้งได้เห่าได้เมย
ต้องบุกถึงลูก
โอ้ดูตายุ
ลูกหนูถ้าหนูเด็ก
ผู้เฒ่ายุงเด้สำหรับเฒ่าจะคิดจักมาพงกันนะ
บอก
กูหูก็ลูกกูไปหา
สบได้มาก็สิฮู้
เรา เราไม่ได้เออเลย
บ่
อืม
บงก็เลยพ่อเศร้าดิ
อ่ะพ่อเจ้าก็ลุงยูเดี๋ยวเท่าหนูดิ
ไอ้หนูมาน่ะ
เอาคือเท่าละ
เอาเจ้าก็เท่าบ่บ่ฮะ
เท่าคือพ่อหกนี่นะ
อายพ่อหก
เข้าอ่ะ
อายไม่เท่าสู้ซะมันมันน่ะไปเท่าสู้น่ะเท่าน่ะอายซะน้องชายซะนั่นแม่เนาะ
อืมคือบ่เห็นมามัดแขนก็บ่ได้บอกแล้ววะ
อ๋อพ่อคงเป็นพ่อเท่าแล้ว
บ่เห็นจะมาดิ
เนาะ
มาแล้วนั่นคือเสียงรถของบักโน่เองครับ
มันยังไงเปลี่ยนบรรยากาศเอาเลย
ฮึ
มาอีกแล้ว
รถน้ำมันเบิด
ลิงบ่แม่ลิงทะเล็กอะไร
แอดแอดแอด
ลิงขางอยู่
นี่คือบัจอย
เออเออเออเฮ้ยไปเลยมา
เทบักก็ไม่สุกหนีพอ
อืม
ก็แบบ
นี่กำลังนะกำลังนะ
เบิดอะ
บ่ตอนจะมาหาเทบักก็ไม่นะแม่เนาะ
อิ่ม ผักผ่อนเจ้ก็หน่อยยองจอยเนาะ
ปลาลงค่อยๆแบบนี้กันละ
มันอยู่ใกล้มันต้ม
นี่กำลังกำลัง
มาเป็นโต้
อยู่ป่าแท้ๆ
ต้มคือ
อะไรดาวกลาง